ต่อไปเป็นวิธีการใช้งานของเครื่องนึ่งฆ่าเชื้อ Sturdy 300 H ฮ่องกงนะครับ ตรงนี้ เป็นที่สำหรับเติมน้ำ ประมาณ 6 ถึง 7 ลิตรนะครับดูจากระดับน้ำข้างๆเครื่อง ระดับน้ำข้างๆเครื่องมันจะมี สถานะบอกนะครับ สูงต่ำให้เกินหรือไม่ให้ต่ำจากตัวนี้ เวลาการทำงานนะครับ จะเป็นสลักคลาย เปิดสลักออกมา อันนี้เป็นตะกร้า สำหรับโหลดอุปกรณ์เข้าไป ตรงนี้สำคัญนะครับ มันจะมีกลับหน้ากลับหลังกันสังเกตดีนะครับ ตรงนี้จะเป็นขอบ ลักษณะของประตูต้องปิดชนนะครับวางให้ถูกต้องนะครับ ตรงนี้เป็น ตัวเปิดปิดน้ำที่จะเข้าห้องนึ่งนะครับ สังเกตก็คือน้ำ ต้องท่วมฮีตเตอร์นะครับ จะมีสูงระดับขอบนี้เลยครับ ให้ล้นเลย ตรงนี้เป็นปรับ สถานะของอุณหภูมิเครื่องครับ ให้เรามาที่ 121 นะครับ ตัวนี้ 121 ตรงนี้เวลานะครับ เวลาให้ปรับไปที่ 30 นาที ตัวนี้ปรับครั้งเดียว อยู่ได้ตลอดเลยนะครับ ตอนนี้ก็ปรับเวลาทำแห้งก็ 30 นาทีเหมือนกัน เติมน้ำ ปิดเติมน้ำให้เต็มนะครับ แล้วก็เปิดสวิตช์ on off แล้วกดสตาร์ทตรงนี้นะครับ สวิตช์ตรงนี้จะเป็นเปิดแล้วก็เด้งกลับมาเอง เวลาทำงานเสร็จสถานะก็จะบอกว่า ไอ้สีส้มๆที่เป็นค้างอย่างนี้คือการทำอุณหภูมิให้ได้ 121 เพราะนั้น 121 ตัว pressure gauge จะขึ้นประมาณ 1.2 ถึง 1.3 นะครับตรงนี้ ฮีตเตอร์ทำงานเสร็จก็จะมีหลอดไฟของการ sterilize หลอดนี้คือการฆ่าเชื้อก็มา เวลานี้ก็จะเริ่มนับ 30 นาที sterilize เสร็จน้ำใน chamber ก็จะไหลกลับมาที่ห้อง นี่น้ำที่ลดไปจะขึ้นระดับมาเหมือนเดิม กลับมาก็เป็นกระบวนการ dry 30 นาที แล้วก็จะเป็นการ complete ถ้า complete เสร็จแล้วนะครับ จะทำให้ตัวอุปกรณ์ที่เรานึ่งแห้งมากขึ้น ก็ ทำการคลายนะครับ แล้วก็นึ่งเนียนมาแล้วก็ปิด ให้ชิดเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงถึง1 ชั่วโมงให้อุปกรณ์ เย็นอยู่ในตัวเครื่อง จะทำให้กระบวนการที่เราอุปกรณ์ที่โหลดไปแห้งยิ่งขึ้น